จับตาความสัมพันธ์แอนอรดีบอยศิริชัยตอนนี้ต้องบอกเลยว่า เอฟ ซี ได้ยกภูเขาออกจากอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าล่าสุดที่ผ่านมาไม่กี่วันนะคะในช่วง สี่ ห้า หก วันที่ผ่านมาหลายๆคนทราบกันดีนะคะว่ามีการแบบว่าทะเลาะกันนิดหน่อยตามภาษาคู่รักนะคะอันนี้ก็ไม่ขอเจาะลึกลงไปในประเด็นนั้นเชื่อว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการลบรูปใดๆก็แล้วแต่แล้ววันนี้จะมาเปิดด้วยเหตุผลที่ทางบอยศิริชัยเนี่ยได้มีการลบรูปภาพทางแอนอรดีออกนะคะจนทำให้คนเชื่อว่าเขาทั้งสองคนเลิกลากันนะคะแต่จริงๆแล้วแค่เป็นการทะเลาะกันเฉยๆแล้วล่าสุดทำไมถึงออกมาพูดล่ะคะว่าเป็นการยกภูเขาออกจากอกของทาง เอฟ ซี แอน บอย เอ บี นั่นเองนะคะเพราะว่าล่าสุดทางบอยศิริชัยหลังจากที่ทำกลุ่มปิดในเมื่อคืนที่ผ่านมาได้มีการทำสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้ เอฟ ซี เนี่ยโอ้โหฉันโล่งใจแล้วนะคะได้ทำสิ่งนี้ไว้เนาะคือก่อนหน้านี้ในเมื่อคืนที่ผ่านมาทางบอยศิริชัยเองนะคะก็ได้มีการออกมาทำกลุ่มปิดหนึ่งทศวรรษหมอลำใจเกินร้อยนะคะทุกคนซึ่งหลายๆคนก็เห็นกันแล้วมีแขกรับเชิญมาเยอะมากๆก็เห็นว่ามีทางบอสโนตเอยหมอกวินมาเป็นกาวใจให้อันนี้ก็น่าจะเพราะกาวใจตรงนี้นี่แหละอาจจะทำให้ติดแล้วก็ได้นะคะทุกคนคือล่าสุดเองกับการอัปเดตของทางบอยศิริชัยก็เห็นว่าวันนี้ก็เอารถบรรทุกมาสองคันเพื่อที่จะส่งให้ศูนย์อพยพนะคะสี่จังหวัดกระจายไปทั่วๆกันนะคะสำหรับบอยศิริชัยก็จะมียารักษาโรคเอยห้าลังน้ำดื่ม สองพัน แพ็คข้าวสาร ยี่สิบ กระสอบเนื้อสัตว์ สามร้อย กิโลกรัมเครื่องนอนต่างๆที่มอบให้กับศูนย์อพยพนี่คือสิ่งที่บอยศิริชัยทำนะคะทุกคนตามที่หลายๆคนเห็นเลยแล้วล่าสุดหลังจากที่ได้มีการทำกลุ่มปิดในเมื่อคืนที่ผ่านมาชาวเน็ตไปโฟกัสผิดจุดค่ะในด้านของทางบอยศิริชัยหลังจากที่ได้มีประเด็นคลอนแคลนใจกับทางภรรยาแอนอรดีนะคะคือล่าสุดเอง เอฟ ซี ออกมาประกาศลั่นเลยว่าหายห่วงได้แล้วในเมื่อคืนที่ผ่านมาบอยศิริชัยเรียกหาแอนอรดีแล้วเด้อนะคะแล้วก็มีการสวมแหวนแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยเอ๊ะหลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตในจุดนี้นะคะทุกคนคือบอยศิริชัยมีการถอดแหวนแต่งงานออกนะคะในช่วงที่มีการทะเลาะกันหนักๆเนาะถือว่าหนักเลยทีเดียวถึงขั้นลบรูปเนี่ยก็ถือว่าหนักแต่เราก็ไม่ทราบแหละว่าข้างในเขาเป็นยังไงกันเนาะแต่ว่าล่าสุดในเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนซ้อมยังไม่สายนะแต่ตอนแบบว่ากลุ่มปิดเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าบอยศิริชัยนิ้วนางข้างซ้ายเนาะบอยศิริชัยมีการสวมแหวนแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วได้มีการเรียกหาแอนอรดีอยู่ในไลฟ์สดเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองค่ะทุกคนก็ทำให้ เอฟ ซี เนี่ยใจฟูมากๆเลยแล้วภาพที่บอยศิริชัยโพสต์ในเมื่อคืนก็ติดแหวนแต่งงานมาด้วยนะคะทุกคนตามนี้เลยเนาะคือหลังจากที่ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าสบายใจได้เลยแอนอรดีคือบอยศิริชัยเรียกหาแล้วแล้วก็มีการสวมแหวนแต่งงานแล้ว เอฟ ซี ก็บอกว่า เอิ้นเอาบักนายนะคะยาสะถอดอีกแหวนแต่งงานนะบัดเนี่ยใส่ตลอดชีวิตจนตุยเลยนะคะรักบอยแอนแล้วก็เต้าแฝดมากๆนะคะแม่ดีใจหลายแอนบอยโลกจะได้สวยงามมากยิ่งขึ้นรักแอนบอยโอ้ยดีใจหลายหลายๆคนคือดีใจมากๆนะคะทุกคนบอกว่า ถือว่าน่าจะ ติดกาวใจได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่แบบว่ามีประเด็นโอ้โหหลายๆคนบอกว่ามันคือการทะเลาะกันไหมนะคะนี่คือภาพล่าสุดของบอยสิริชัยนะคะทุกคนจะซูมเข้าไปให้ดูค่ะนี่เป็นการใส่แหวนแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางสาวเนยเองไม่ได้สังเกตเหมือนกันเนาะก็ได้มีการกลับไปดูภาพเมื่อสองสามวันที่แล้วบอยไม่ได้มีการสวมแหวนแม้แต่ข้างเดียวแม้แต่นิ้วเดียวเลยนะคะแต่เมื่อคืนมีการสวมแล้วนี่เป็นแหวนแต่งงานของสองคนนั่นเองนะคะทุกคนก็ถือว่าชัดเจนแล้ว เอฟ ซี เนี่ยก็ใจฟูมากๆเลยทีเดียวค่ะอ่ะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ฟังด้วยนะคะสำหรับเหตุผลที่ทางบอยสิริชัยเนี่ยทำไมถึงลบรูปภาพของทางแอนอรดีออกนะคะทุกคนแล้วก็ได้ลั่นคำนี้ไว้ด้วยค่ะฟังกันสักนิดหนึ่งนะคะเป็น อ่าเป็นคลิปวิดีโอเสียงประมาณสองนาทีค่ะ
ทำไมต้องลบรูปออกเสียใจมากสงสาร ทำไมต้องลบรูปออกเสียใจมากสงสารแอนอ่าทำไมต้องลบรูปออกอันนี้ ผมไม่สบายใจครับผมก็เลยลบอ่าอันนี้ผมจะตอบเพราะเขาเขาพิมพ์ประโยคนี้มามันจะเป็นสามอย่างที่ผมจะตอบหนึ่งทำไมถึงต้องลบรูปออกคือผมไม่สบายใจอันนี้มันเป็นพื้นที่ของผมอ่าแอนสิลบของผมก็ได้ครับอ่าขันขันคิดว่าบ่สบายใจเออแต่ผมตอนนี้คือผมบ่สบายใจผมก็ลบ อ่าเสียใจมากอันนี้ผมต้องขอโทษนะครับขอโทษที่ให้เสียใจ สงสารแอนอันนี้กับว่ารู้ว่าสงสงสารเนี่ยผมสิตอบว่า เฮาอยู่กันมองมองแม่แม่เนี่ยแหละอยู่ บางที่ มันคนเฮามันกับเผลอลืมโตลืมตนด้วยปัจจัยอย่างอื่นๆอ่ะบอกลืมโฟกัสเจ้าของเหมือนผมกระลุด อย่างบางสิ่งบางอย่างไปหลายทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ที่จริงแล้วก็มีหลายอย่างที่เฮาควรที่จะโฟกัสที่มันเหมาะที่มันถูกต้องแล้ว ที่มัน ที่มัน happy ทั้งเฮา และคนรอบข้างการไปอยู่บางหม่องที่มันเฮ็ดให้คนอื่นอึดอัด หรือไปเจอหรือต้องไปรองรับบรรยากาศอารมณ์อหย่างต่างๆมันก็มันก็บ่ได้มีความสุขหรอกครับสุดท้ายแล้ว คนเฮามันบ่ได้ต้องเงินทองก็เป็นเรื่องเป็นปัจจัยที่เฮาแสวงหาอยู่แล้วแต่ความสบายใจมันก็ต้องมีคือกันบ่ว่าสิเป็นครอบครัวหรืองานหรืออหย่างต่างๆผมก็คิดว่าผมเป็นคนย่อมคนอยู่เลยย่อมย่อมกับที่แบบว่าเป็นคนที่ง่ายๆเข้าได้กับทุกคนเข้าได้กับทุกอารมณ์ทุกอหย่างแต่ว่าบางเทื่อคือถ้ามันเกิน limit ที่เราจะรับได้เราก็ไม่ต้องรับ พอแล้วก็คิดแค่นั้นทั้งสิ้นนะครับ ถ้าใจอีหลีประกาศยาโหลดโอ้นี่จะบอกผมบอก เขาภูมิ อันนี้ที่จริงแล้วผมผมผมนิ่งแล้วเนี่ย เท่านี้ผมบอกเลยว่า มักบวกลบคูณหารเบิ่งอีหยังหลายๆอย่างอะผมกับวางแผนให้กับเจ้าของแล้วว่า แต่ละมือเขาต้องโฟกัสอย่างเราต้องใช้ชีวิตแบบใด มันคนเรามันบ่ฮู้นำกันดอกครับไผดี
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทุกคนก็ไม่สบายใจแหละก็เลยมีการลบออก แล้วก็มีการให้เข้ากลุ่มปิดนี่คือข้อความเมื่อวันสองวันก่อนที่ผ่านมาเนาะทำให้หลายคนยังสงสัยอยู่แต่ว่าตอนนี้ต้องสบายใจได้เลย หลังจากที่คนที่เข้ากลุ่มปิดแล้วก็น่าจะทราบกันดีว่าน่าจะมีการแบบว่า เรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาคืนดีกันแล้วสวมแหวนอะไรเรียบร้อยใดๆเอ่ยนะคะ อยากให้ เอฟ ซี เนี่ยโอ้โหโล่งใจไปตามๆกันเพราะว่า เอฟ ซี เนี่ยกังวลกระวายซะเหลือเกินบางคนทักข้อความมาก็มีนะคะว่าอยากให้มีกันเป็นกระบอกเสียงนู่นนั่นนี่ให้เขาแบบว่าหายดีกัน ซึ่งตรงนี้ แอดมินไม่สามารถทำได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราก็ไม่ได้ไปแบบว่าอยู่กับเขานะคะ เราก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรกัน เราก็ได้แต่ติดตามห่างๆแบบนี้แหละ ทุกคนก็ไม่อยากออกมาพูดด้วยดราม่าที่ผ่านมา สองสาม วันคือ วันนี้ก็มาพูดนี่แหละว่าก็กาวใจนะคะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนมีการคืนดีกันเป็นที่เรียบร้อยผัวเมียมันก็เป็นธรรมดาแหละค่ะพี่น้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นธรรมดาแล้วช่วงนี้ยิ่งเหนื่อยนะคะบอยศิริชัยเนี่ยทำงานหนักมากๆแอนอรดีก็ทำงานหนักมากๆเลยนะคะ ทุกคนบอยเนี่ยก็ต้องทำกลุ่มปิดด้วยเตรียมตัววงในฤดูกาลที่สิบที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำเกี่ยวกับวงใจเกินร้อยและแอนอรดีก็ต้องรับงานแบบสนั่นหวั่นไหวในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นงานแถวแถบกทมซะส่วนใหญ่เลย อันนี้ก็ถือว่าชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยสำหรับความสัมพันธ์ของแอนอรดีแล้วก็ทางบอยศิริชัยค่ะ